สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเมนูสลัดผักนะครับ เรามาเริ่มทำเลยดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้เป็นส่วนประกอบนะครับ มี ข้าวโพด กะหล่ำปีมะเขือเทศแล้วก็ ผักกาดแก้วนะครับ ก็น้ำสลัดนะครับเราซื้อเป็นสำเร็จรูปมานะครับว่าถ้าใครชอบยังไงก็ ซื้อมาอย่างนั้นนะครับเพราะมันง่ายดีเราไม่ต้องยุ่งยากมากครับ เราเริ่มแรกเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับก็ ง่ายๆครับ เรามารวมกันทั้งหมดเลยครับ <laughs> เพราะเรากินเองนะครับเราจะไปคิดมากครับ เทรวมไปเลย
บอกให้
นะครับ รวมไปแล้ว แล้วก็ใส่ ผักกาดแก้ว ใส่ลงไปเลยอันนี้ก็ แล้วแต่คนอยากทานเยอะก็ใส่เยอะนะครับ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องแล้ว เออ
แล้วก็มาใส่น้ำสลัดกันนะครับ ฉีกฉีกฉีก ฉีกไม่ได้
กันไกล
ฉีกไม่ได้มีด ก็เทใส่นะครับ ใส่ไปเลยถ้าคนอยากกินเยอะก็ใส่เยอะนะครับ
คนแบบคนต่อคน
แล้วก็มาทำการคลุก ให้มันเข้ากัน โอเคครับน่าจะเข้ากันแล้วเนาะ น่าจะเข้ากันแล้วครับ
ถอย
เมนูง่ายๆตอนนี้เราก็ได้สลัดผักแล้วนะครับ
สักสอง
โอเคครับแค่นี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะต้องชิมไม่ต้องชิมน่าจะไม่ต้องชิมครับ โอเคครับ แล้วก็มาแต่งใส่จานนะครับ ไม่มีจานเล็กๆไม่
แบบนั้นแหละ
แล้วก็มาเทใส่จาน
จริงไม่ต้องเทเลย
นะ
กินแม่งในเนี่ย
เออ
ต้องชิมด้วยเหรอ
ไม่กินแม่งในนี้เลย
อ๋อชิมก่อนชิมก่อน โอเคครับอร่อยครับ สำหรับปากผมนะครับแต่อื่นผมไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่า แล้วก็มาใส่จานนะครับ
หนึ่งสองสาม
โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เมนูสลัดผักนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้หน้าตาน่ากินนะครับ